เอาวันนี้ ได้มาที่ ระยองนะ เพื่อ มาเยี่ยม ศิษย์ลูกศิษย์ลูกหาในยุค เริ่มต้นบุกเบิก ในการ ที่ได้สร้าง ติดตามท่านอาจารย์มาโดยตลอด ตั้งแต่งานพระราชทานเพลิงศพ ในการที่ได้สร้างวัด ถ้ำพระผาป่อง จังหวัดมุกดาหาร และตลอดถึงได้การสร้าง วัดป่าห้วยลาดเป็นศิษย์อาวุโส ในยุคต้นๆ ก็คือ โยมป้าจุก โยมป้าพิไล ปิ่นพงศาร ตลอดถึงคุณลุงชาลี และป้าองุ่น แต่ท่านสองท่าน ตอนนี้อยู่ที่ โรงพยาบาลที่ระยอง อันนี้แหละ เป็นสิ่งที่ให้พวกเราได้ รู้ได้เห็น นะว่าการติดตาม ท่านอาจารย์ได้ประพฤติปฏิบัติ โดยเฉพาะ คุณลุงชาลี คุณป้าองุ่นนั้น ตลอดถึงศิษย์รุ่นแรกๆนะ นับตั้งแต่ ยุคหลวงปู่เทศ จนมาถึงท่านอาจารย์ เขาเหล่านั้น ได้ติดตามท่านอาจารย์ประพฤติปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมมาโดยตลอด นะ ตั้งแต่เหนือจดใต้ ใต้ออกตก เมื่อมีบุญทานการกุศลครั้งใดๆ ตลอดถึงมีกิจกรรม ในการสร้างหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์ ในยุคของหลวงปู่สอพันธุโล อย่างที่ใน ยุคหลังๆนี้ลูกศิษย์ลูกหาไม่ทราบความเป็นมานะว่าหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์เป็นอย่างไร ฉะนั้นสตอรี่อันนี้ จึงมีที่มาที่ไป หลวงปู่สอ ได้มีพระหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์ไว้ในครอบครองเป็นพระคู่บารมี ในยุคนั้นคุณหญิงสุริพันธ์มณีวัฒน์ ตลอดถึงองค์การการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ได้มีความรักและเคารพในหลวงปู่สอพันธุโลตลอดถึงหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์นั้น ได้นำไปประดิษฐานไว้ทุกเขื่อนในประเทศไทย เพราะหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์นั้น หรือที่คุณหญิงสุริพันธ์ได้ ให้ชื่อถวายนามไว้ว่า หลวงพ่อสิริสัตราชเนี่ย ชื่อเป็นทางการ แต่โดยส่วนมากเราจะเรียกท่านว่าหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์ ฉะนั้นวันนี้ที่ได้มาเยี่ยม ประจุกนะ แล้วก็ป้าวิไล นะ ซึ่ง ได้ประพฤติปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมมา ตลอดถึงคุณหญิงนงคาน และเราเรียกกันว่าคุณหญิงแอล นะ เป็นผู้นำพา ลูกศิษย์ลูกหาในยุค ปัจจุบันนี้ซึ่งนั้น บุคคลเหล่านี้มีหลายรุ่น อันนี้ถือว่าเป็นรุ่นบุกเบิก ต่อมาก็เป็นรุ่นกลางต่อมาก็เป็นรุ่นปลายแล้ว มีสามรุ่นนะ ฉะนั้นการปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมที่อาจารย์ พากันอบรมสั่งสอนพวกเราตั้งแต่ในประเทศจนไปถึงต่างประเทศนะบัดนี้ ชีวิตแต่ละท่านแต่ละคนนั้นล่วงโรยมา ล่วงโรยมาโดยลำดับ เจ็ดสิบแปดสิบ เก้าสิบอันนี้แหละคือความ ไม่แน่นอนไม่เที่ยงแท้แน่นอนแต่สิ่งที่เที่ยงแท้แน่นอนก็คือ ศีลธรรม อย่างสองท่านนี้ที่เราเห็น เนี่ย ปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมมาโดยตลอด นะ ตั้งแต่สามารถที่จะเดินทางติดตามท่านอาจารย์ได้ ในดงในป่า ในภูในเขา จนบัดนี้ ไม่สามารถที่จะติดตามท่านอาจารย์ได้ก็เอาบ้านเนี่ย บ้านอย่างนี้อย่างคุณลุงชาลีกับป้าองุ่นนี่ ซึ่งอาจารย์ได้พูดพร่ำสอนอยู่เสมอว่าให้เอาบ้านนี้เป็นวัด เนี่ย สองท่านนี้ตลอดถึงศิษย์รุ่นแรกๆก็พากันปฏิบัติ เมื่อปฏิบัติคุณศีลปฏิบัติคุณธรรมแล้วนะ ก็อยู่เย็นเป็นสุขถึงจะเป็นคนที่มีอายุมากแล้ว ก็ยังสามารถปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมได้โดยการที่ ดูลมหายใจเข้าลมหายใจออก นึกพุทโธพุทโธ นี่แหละเป็นตัวอย่างแบบแผนให้พวกเราในศิษย์รุ่นท้ายๆได้ดูว่าสิ่งที่อาจารย์พูดไปนั้นหรือว่าพยายามพาพวกเราปฏิบัตินั้น เป็นที่พึ่งได้จริง อย่างคุณลุงกับคุณป้านะคุณลุงชาลีคุณป้าหนุ่มตอนนี้ อยู่ที่โรงพยาบาล โดยที่ท่านสองท่านนั้นไม่ได้บอกให้อาจารย์รู้เลย อาจารย์มาเอง นะ เพราะมั่นใจสู่ใจนะ ไม่ได้บอกไม่ได้กล่าวไม่ได้เชิญ แต่พอมาแล้ว ก็รู้ว่าคุณลุงกับคุณป้าอยู่ที่โรงพยาบาล นี่แหละมันเป็นช่วงท้ายแล้ว นะ ช่วงท้ายปลายแดนแล้ว แต่สองท่านนั้น ไม่ได้ วิตกวิจารณ์อะไร ไม่หวั่นไหว เพราะว่าติดตามอาจารย์ได้พร่ำสอนอยู่สม่ำเสมอว่า ความตายไม่น่ากลัว นะซึ่งพวกเราเด็กรุ่นหลังๆลูกศิษย์รุ่นหลังๆนี้ จะได้ยินอาจารย์พูดอยู่เสมอ คุณลุงคุณป้านี้ติดตามอาจารย์สร้างบุญทานการกุศลมาเยอะแยะมากมายนะทำบุญเป็นล้าน เนี่ย บุญกฐินทุกครั้ง ตลอดที่ป้าจุกนี่ที่ห้วยลาด ออกโรงทานระยองนะป้าพิไลดูแลช่วยการเงินกับท่านอาจารย์ตั้งแต่สมัย ยุคหลวงปู่เทศเทศรังสีที่วัดหินหมากเป้ง พร้อมกับคุณหญิงสุรีพันธ์มณีวัฒน์ พร้อมกับคุณหญิงแอลนงคาร พร้อมกับพวกคุณเจี๊ยบ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ดูแลติดตามการเงิน ที่วัดหินหมากเป้งให้อย่าง เรียบร้อย นะ ถ้าไม่มีท่านเหล่านี้ ที่คอย ดูแล นะ รับผิดชอบช่วยเหลือท่านอาจารย์ อาจารย์ก็คิดว่าความเป็นไปได้ของชีวิตอาจารย์นี้ก็คงจะไม่เป็นแบบนี้ นะ ฉะนั้นท่านจึงมีบุญคุณ กับท่านอาจารย์ นะ ด้วยคุณศีลคุณธรรมที่ปฏิบัติมานี้ ถึงแม้อายุจะมากแล้วนะ ก็ มีวัดอยู่ในใจ มีวัดอยู่ในใจเสมอถึงแม้จะไม่พบอาจารย์เอง ก็เอาบ้านไหว้พระสวดมนต์ อันนี้แหละ ศิษย์รุ่นหลังๆให้ดูไว้เป็นตัวอย่าง ว่า อายุมากแล้ว ก็สามารถที่จะมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งได้แต่ตัวอาจารย์ในยุคนี้ ยุคก่อนหน้านี้นะ ก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกัน ฉะนั้นการประพฤติปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมเนี่ย จึงไม่ได้เป็นของช้าล้าหลังอะไรเลย ไม่มีการไม่มีเวลา ดังที่เราเห็นสภาพอย่างนี้แหละ สิ่งที่พระเจ้าสอนและอาจารย์พาดำเนิน จนถึงเวลานี้แม้แต่ตัวอาจารย์เอง ก็มีอายุมากขึ้น โดยลำดับ คือการที่เราเห็นว่าสังขารร่างกายอันนี้ยิ่งแก่ชรามากแล้ว นะ เอวหลังก็ไม่ดีความจำก็ ช้า มันเป็นภาระ ใครที่ไปให้ศีลให้พรกันอายุยืน ยาวนะ ถ้ามันยืนยาวแล้วมันแข็งแรง มันก็น่าจะยาว นะ แต่มันยิ่งยืนยาวไป ร่างกายอันนี้ชราค่ำค่าลงไปโดยลำดับ แล้วมันเป็นภาระ ถ้าเราไม่มี ฐานะความเป็นอยู่ ดูแลตัวเองก็ไม่ได้ เห็นไหมช่วยเหลือตัวเองก็ไม่ได้ แต่ตอนอายุน้อยๆอยู่ก็ช่วยได้ ต้องเป็นภาระกับคนอื่น ลูกๆหลานๆ ถ้าเกิดว่าไม่มีฐานะขึ้นมาล่ะ อย่างเราเป็น ชาวบ้าน นะ พวกชาวไร่ชาวนาอย่างนี้ ถ้ายืนยาวขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะไม่มีใครมาดูแล แม้แต่การนอนแล้วจะพลิกตัวไปพลิกตัวมาก็ ลำบาก ถ้าเราเห็นอย่างนี้แล้วเรา ปรารภกับตัวเราบอกโอ้มัน เป็นภาระจริงๆนะไอ้ร่างกายอันนี้ แต่จิตใจของเราอ่ะที่มีคุณศีลคุณธรรม แน่วแน่อยู่ อันนั้นแหละมันเป็นตัวตัวเราที่เป็นภายในเนี่ย ถ้าเราอยู่กับตัวเราที่เป็นภายในคือความนึกความคิดนั่นแหละ ให้อยู่กับพุทโธธัมโมสังโฆซะ ยิ่งถ้า บุญบารมีของเรามากกว่านั้นอีก เราอยู่กับผู้รู้ ผู้ตื่น รู้สึกตัวทั่วพร้อมเนี่ย แต่ความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอันนี้ มันคอยแต่จะแตกกระจายไป ไปตามกิเลสที่มันเคยชิน นะ คิดถึงลูกคิดถึงหลานสมบัติพัสถาน แล้วมันก็ไม่พอใจไม่ยอมที่จะ อยู่ ในโอวาทของเราคือบอก ในความคิดว่าอย่าไปอย่าออกไปอย่าไปคิดถึงเขา กลับมาคิดถึงเรา คิดถึงเรานอนก็อยู่กับผู้รู้นั่นแหละ รู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่ บุญเราทำมาเยอะแล้วมากแล้ว นะ บุญทานการกุศลสร้างกุฏิสร้างวิหารสร้างวัดสร้างวาหอระฆังบวชพระบวชเณร ถวายอาหารพระคุณเจ้า ตั้งแต่ติดตามอาจารย์มาบุญมันล้นมันเหลือแล้ว บุญมันล้นมันเหลือแล้วเนี่ย ทีนี้จากความคิดมันก็จะไปคิดถึงว่าโอ้ย เจ็บไข้ได้ป่วยชราอาพาธแล้วก็บอก เดี๋ยวมันก็จะตาย คอยดูดิว่ามัน มันตายนะเราก็ไม่กลัวมันอะไรมันจะตาย ถ้ามันตายจริงลมมันก็จะค่อยอ่อนลงอ่อนลงหมดไปหมดไปแล้วหมดไปเลย ใจของเราก็ไม่ ไม่คิดถึงคนนั้นไม่คิดถึงคนนี้เพราะอะไรเพราะบุญเราทำมาพอแล้ว เราก็ไม่กลัว ที่เราไม่กลัวเพราะว่าจิตของเราไม่คิดไปถึงลูกคิดถึงร้านคิดสมบัติพระสถานอะไรเราก็บอกโอ้ใช้มามาก ใช้มามากใช้มานานแล้ว เอาละเสื้อผ้าตัวนี้นะมันเก่าเหลือเกินแล้ว อ่าถ้ามันยังได้เกิดอีกเหมือนเหมือนเราเปลี่ยนเสื้อตัวใหม่ ฉะนั้นเราคิดพิจารณาดูแล้วว่า ความตายนี่พระองค์บอกว่ามันเป็นธรรมดา มรณานุสติ เราฟังมรณานุสติแล้วเราก็ไม่เข้าใจ ก็คือความตาย ถ้าพูดภาษาชาวบ้านตลาดตลาดก็คือการเปลี่ยนเสื้อ เปลี่ยนชุด เหมือนกับ งูมันลอกคราบ แต่จิตความนึกความคิดของเราที่มันอยู่ในตัวเราที่ว่าผู้รู้น่ะ ถ้ามันยังมีความโลภโกรธหลงอยู่บางทีมันก็ โลภโกรธหลงนั้นไม่มากอย่างกลาง คือเบาบางลงไปแล้ว ถ้ามันจะเกิดใหม่มันก็จะพาเอาความคิดของเราไปสู่ร่างใหม่เหมือนกับไปเอาเสื้อใหม่ ชุดใหม่ ถ้าบุญทานการกุศลที่เราทำไว้ดีแล้วนะมันก็จะไป สวมเอาชุดที่ดีคือเกิดในฐานะที่ดี เป็นมนุษย์อยู่ในตระกูลที่สัมมาทิฏฐิ นะแล้วเราก็ทำต่อ เราก็สร้างต่อ บำเพ็ญต่อ อุปนิสัยที่เราทำมาแล้วแต่ชาติก่อนพอได้ร่างใหม่ มันก็ทำง่าย ทำได้เร็ว แล้วก็เกิดผลเร็ว นี่ อันนี้ฉะนั้น เกิดแก่เจ็บตาย แก่แล้วก็เจ็บแล้วก็ตาย เราไม่ต้องกลัว อย่าไปกลัว ดูมัน อย่างคุณลุงชาลีกับป้าองุ่นที่นอนอยู่โรงพยาบาลเลยจะไปเยี่ยมเนี่ย นอนอยู่นั่นก็ระลึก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 ดูความแก่ของร่างกายอันนี้ อย่าให้จิตใจนั้นมันไป ยึด ร่างกายจนมากเกินไป ถ้ามันเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาเราก็ดู อยู่ในผู้รู้นั่นแหละ หมอเขาก็ดูแลไปเอาคุณลุงเช็ดตัวคุณลุงน้ำดื่มน้ำเกลือ ใส่เลือด ใส่ออกซิเจนก็ดูไปดูไปดูไปเลย พอมันจะดับมันก็ดับมันจะเกียงมันดับ ดับก็ดับเลย ผู้รู้นั่นก็ไปล่องลอยไปก็ไปเอาร่างใหม่ เกิดใหม่ขึ้นมา สวมเอาร่างใหม่ขึ้นมา ก็ดำเนินชีวิตต่อไปอีกนี่ การเกิดการตายเนี่ย เราไม่กลัว ไม่กลัวในที่นี้ก็คือจิตใจของเรานั้นไม่ยึด โอ้มันเป็นอย่างนี้ เราจะดูมัน ถ้าเราอยู่อย่างนี้มันก็ความคิดมันก็แตกแยกออกไป อืมมันเป็นภาระ ให้เห็นโทษมัน ของร่างกายนี่ก็คือมัน ไม่มีเรี่ยวมันมีแรง สมัยก่อนจะทำอะไรก็ได้จะเดินจะเหินยังไงก็คล่องแคล่วแต่บัดนี้ มันไม่ได้ดังความคิดอย่างยกขาจะขึ้นบันไดอย่างนี้ สมัยก่อนก็ยกได้ สมัยนี้ ไม่รู้มันจะยกพ้นหรือไม่พ้น เนี่ยฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จึงเป็นภาระ เราประพฤติปฏิบัติเนี่ยไม่ได้ประพฤติปฏิบัติเพื่อจะให้มันหายจากโรคภัยไข้เจ็บอันนี้นะ ทั้งหมดทั้งมวลที่อาจารย์พา พากระทำบำเพ็ญ ให้รู้กับมัน อยู่กับมันรู้มัน ถ้าเราคิดได้อย่างนั้น จากการที่เราไม่อยากเจ็บอยากไข้อยากป่วยเราก็ยอมรับมัน เอาละไม่ต้องอื่นไกล อย่างอาจารย์นอนอยู่หน้าบ้าน เมื่อคืนนี้นอนอยู่ในเต็นท์ เสียงรถก็ดังตลอดเวลา ถ้าอาจารย์มันบอกเอาไม้ไปกั้นไม่ให้รถมันวิ่งผิดปกติ นะ เราก็อยู่กับมันอยู่กับเสียงรถนั่นแหละก็ฟังมันไปฟังไปฟังไป มันก็หายวับไปนะ มันก็ได้พักผ่อน นะสักประเดี๋ยวได้ยินอีกละ ฉะนั้นจิตที่มันเข้าภวังค์เนี่ยนะ มันเข้าภวังค์ไปมันหายมันหลบเนี่ย มันก็เป็นธรรมชาติของมัน จนกาลเวลานั้นเดี๋ยวไม่นาน เราทำอยู่อย่างนี้เดี๋ยวมันก็สว่างแล้ว พอมันสว่างแล้วเราก็โอ้มันสว่างแล้วเสียงรถก็มีเท่าเก่าตั้งแต่เมื่อคืนนี้ ตอนเริ่ม สว่างก็มีเสียงอย่างนี้ เดี๋ยวนี้ก็มีเสียงอยู่อย่างนี้ เราจะบอกว่าหูเราผิดปกติเลย เสียงรถผิดปกติเลย พระพุทธเจ้าต้องการสอนให้เราเนี่ยรู้ว่ามันเป็นเช่นนี้แหละ หูเราก็ต้องมีหน้าที่ได้ยิน เสียงมันก็มีอยู่แต่ ใจเราเนี่ย เดือดร้อนไหม หรือมันมันออกไปไหมไปคิดไหมว่ากูไม่อยากฟังอันนี้ เสียงอันนี้ไม่มีให้มันเงียบให้มันสงบ อันนี้แหละคือสิ่งที่เราไป อยู่ในโลกอันนี้แล้วเราไป ไม่พอใจกับมัน ฉะนั้นเราอยู่ในโลกอันนี้ ที่เป็นปุถุชนเดี๋ยวเราก็พอใจเดี๋ยวเราก็ไม่พอใจ บางคน ถามว่าทำสมาธิทำไม เนี่ย ให้มันเกิดปัญญาแล้วมันอยู่ในตรงตรงกลางของมันรู้ว่าเออ ตอนนี้ เราอายุมากแล้ว เราอยู่ตรงนี้ มีสติรู้อยู่ตรงนี้ อันนี้แหละคือหน้าที่ของผู้ปฏิบัติ นะ ในภาวะที่เราเป็นคฤหัสถ์ฆราวาสญาติโยม แต่ทีนี้ถ้าหากเราเป็นคฤหัสถ์ฆราวาสญาติโยมแล้วเนี่ย เรายังมีปัญญาอยากจะหมดกิเลส มันยังไม่ถึงตรงนั้น หน้าที่หมดกิเลสนะถ้าเป็นขนาดฆราวาสญาติโยมนะ อ่ามันไม่ใช่ นะเหมือนกับเรา ทำงานเป็นครู สอนโรงเรียน ในขณะที่ร่างกายเราเป็นครูสอนโรงเรียน แต่ใจเราคิดว่าเราเป็นนางพยาบาล มันสภาวะผิดกันเนี่ย มันก็เลยไม่มีความสุข นะแต่ถ้าเราบอกว่าเออ ยูนิฟอร์มของเรานี่เป็นครูสอนเด็กนักเรียน อ่าเราก็ทำหน้าที่สอนนักเรียนไป ไม่ใช่ว่าเราสวมยูนิฟอร์มเป็นครูแต่เราไปคิดถึงหน้าที่ของพยาบาลคิดถึงหน้าที่ของตำรวจอยากจะเป็นตำรวจอยากจะเป็นทหาร นั่นแหละความคิดของเราไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย มันก็เลยไม่พอใจ เดี๋ยวก็พอใจเดี๋ยวก็ไม่พอใจ อยู่อย่างนั้นแหละ แล้วอายุก็มากขึ้นมากขึ้น เจ็บไข้ได้ป่วย ในสุดก็ตาย ถ้าไม่ได้รับการฝึกหัดครูบาอาจารย์ไม่ได้พาฝึกหัด ขัดเกลาก็หลง ก็ตายหลง แต่ถ้าเราตายในความรู้ของเราที่เรามี การฝึกหัดปฏิบัติขัดเกลานั้น อย่างคุณลุงคุณป้าตลอดถึง ป้าทั้งสองนี้นะ ก็ได้เรียนรู้อย่างนี้แหละ ฉะนั้นจึงเป็นสิ่งที่ไม่น่ากลัว นะ ยินยอม พร้อมที่จะตาย อันนี้คือคุณค่าของการเป็นนักปฏิบัติ ไม่ได้เพื่อความร่ำไม่ได้เพื่อความรวยไม่ได้เพื่อความ ไม่อยากตาย พร้อม เหมือนกับอาจารย์พูดให้พวกเราฟังอยู่เสมอเสมอว่า เราเกิดมาในโลกใบนี้นี่เหมือนกับเราเป็นลูกจ้าง นะ ลูกจ้างเดี๋ยวก็ให้กินให้หลับให้นอนให้ขับให้ถ่าย เออ แล้วก็ใช้งานไปทำอันนั้นไปทำอันนี้ เป็นข้าราชการเป็นครูเป็น นักการเมือง เป็นเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ พวกที่อยู่ในต่างประเทศ นะได้ยินได้เห็นภาพนี้แล้ว ก็ ทำใจเหมือนกับเราอยู่ในในห้องนี้แหละ ฉะนั้นอาจารย์ ไม่ได้อยู่ ในที่ใด ญาติโยมจะเห็นอาจารย์อยู่เรื่อยๆ ตลอดนะ แล้วก็นำสิ่งที่อาจารย์พูดนั้นน้อมเข้ามาสอนใจเราพร้อมที่จะบำเพ็ญ ต่อไปอีก ยะถาวาริวหาปุราปาลิปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัจจิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะลโสยะถามณิโชติละโส ยะถา สพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตารายโยสุขีทีกายุโกภวะ อาภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง อาลังภาวตุสัพพมังคาลังลาคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสตาโสทีภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคาลังลาคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสตาโสทีภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคาลังลาคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสทีภวันตุเต